สวยแล้วครับ อาป๋อถ่าย ถ่ายหมามาไม่เต็มตัวครับ ผมสมมุติ โครงสร้าง ขาไม่ถูกเลยครับเพราะ ต้องมีหมาจริงนะมาจับวาดเลย ผมสมมุติแล้วมันดูไม่ใช่หมา โอ้ยรองเท้าเนี่ย โรบินสันนี่มีหมาไหมเนี่ยผมจับมาพลิกวาดรูป อยากได้เท้าช่วงเนี้ย นี่ครับผม สมมุติไปยังไงวะเนี่ย มันอย่างนี้หรือเปล่า โอเคครับ ก็ล่างไงครับ ถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยผมยังสมมุติได้ figure คนกระดูกคนไง โอ้ไงคุณแม่คุณพ่อพาดูรูปได้นะครับ ก็โอเคครับ เชื่อปรับปรับไป อาจเดินออกไปอาจจะเจอหมาจริงๆก็ได้ อยากเห็นแค่เท้ามันนะ ใช่โอเคครับงั้นวาดไปก่อน จะได้วาดหมาอีกตัวแล้วตรงนี้ได้จบงานโอเคมีหางหน่อย โอเคครับ อยู่ขอบคุณโรบินสันลพบุรีขอบคุณงาน ร้อมวงมันครับเย็นนี้เจอกันอย่ามาดูองค์ องค์พ่อเกจิองค์ไหนครับอย่ามาดูครับ ขอให้ เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลย ใครจะเรียนสั่งงานผมมานะครับ รับสอนตั้งแต่ หนึ่งขวบยันหนึ่งร้อยปีเลยถ้าผมอยู่ถึงนะ รับงานศิลปะรอบโลกเลย ถ้าไปได้นะโอเคครับไม่เก่งครับ ก็อยากทำหมดทุกอย่างถ้าทำได้ก็จะทำให้ถ้าเกิด ชอบในฝีมือก็จ้างงานได้ครับ ก็โอเคครับสู้กับหมาต่อแล้ว ให้เกจิทุกคนคุณพ่อครับ ถ่ายคุณพ่อติดไปด้วย คิดถึงครับคุณพ่อครับ คุณพ่อ แฟน น้องเขยป้าอีทป้าอีทตัดผมอะ อะไรยาย่าคิดถึงเจ้ายาย่าลูกลูกสาวคนโต เดี๋ยวนี้โตเป็นสาวแล้วแน่เลยมาแต่ลูกสาวคนเล็กไง โอเคครับขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองเลยคุ้มครองทุกคนนะครับ